จะกินโอวัลตินเหรอ
ก็พูดหรือกี่ขั้น
หืม
ยื้อไปเด้อ
มาขอมือก่อนเร็วขอมือมาดีมาก
กัน ว่า
ขอมือ
รถพูด
สองมือ ฮึบ โอ้โหคอย คอยอ่ะคอยนะเอาคุณยายขอโอวัลตินให้จังหน่อยครับยายครับ
เออพอรุ่น
คุณยายขอโอวัลตินให้นินจังหน่อยครับ
ใช่มูลแต่ว่าเรา
พอแล้วพอแล้วครับ เยอะไป นินจังคอยนะ คอย
จำรถ
คอยนะ
นะ
คอยไหม
แต่ก็
คอยไหม คอยดีๆ แม่นับก่อน คอย
อืม
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนจากกาแฟมาเป็นโอวัลตินแล้วนะ
เออนั่น
เพราะว่าถ้าเป็นกาแฟจะกินกาแฟเย็น
น้องน้องยายเยี่ยงอี
คอยไหม แม่นับเท่าไหร่ ให้แม่นับเท่าไหร่ดี
ได้มาไม่ยัง
แม่นับเท่าไหร่ดี นับ10นะ นะครับ นับ10นะ
โอ้ยพอเฒ่ามึงปากมาว่าได้ท่านขึ้นมาอยู่
นับ 10 นะ 10 เหรอนับ10 เหรอ
เฮ็ดหยังฝนตกไปอยู่บ่
นับก่อนนะ แม่นับก่อนนะจังคอย
ไปเฮ็ดหยัง
ผู้มักเมา
นะ คอยก่อนนะ คอยก่อนนะอ่ะ
แน่นอนเลยอ้วน
คอยแล้วแม่นับก่อน
ไอ้เหี้ย
นับ10นะ ตาอยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นเลยอ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต้มสอง มันเป็นหยัง
เอา
มันคือเป็น
ไม่กินเหรอ นับ5ใหม่ถ้างั้น 1
เออที่น้ำเปล่าน้ำใสๆนี่แหละซื่อสัตย์นี่เอาร่องโบก
2 3 4 5 โอ้ ไม่ชอบ10ชอบ5 <laughs> นินจังครับผม
เอาจะโบก
กินโอวัลตินกับคุณยาย
เขาคมกว่า
เมื่อก่อนจะกินกาแฟเย็นนะ ตอนนี้
เบรกเบิดเบรกหลังเบิด
กลับมาอยู่บ้านแล้วไม่ค่อยมีกาแฟเย็นๆเท่าไหร่ก็กินแต่กาแฟร้อนจะไม่ค่อยชอบ
เบรกหน้า บิดเอาเบรกหลังเบิด
ถ้าร้อนๆจะเป็นโอวัลติน ชอบโอวัลติน อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ
เป็นหิน ตื่นมา
นี่ เอาให้หมดเลยกินให้หมดเลย
ขั้วปลาอยู่หันละ
กินให้หมด กินให้หมด
นาบิดเล่าเงาไม่ได้แหละ
กินให้หมดเลย
ย่านมัน
เอ้ยอยู่นี่บ่ไหวแค่นี้
ได้ใช่ เออ จำใจตัว พอเพิ่นย่านอยู่หัน
เอามาอีก
เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนยาย วางไว้ก่อนเอาวางไว้
เบิดแล้ว
ตึกมาแต่ว่านนี่ล่ะมันแต่ไว้ว่าเอื้อนเท่าสิคั่วว่าซั่นซุ่มนี่บ่ทันคั่วก็สิยังได้ไข่
ก่อน อ่ะเอามามา
จัดไฟยา
เอาอีกบ่จัง
เอามาเอามา
เอามันเบิดโลด
ตามมันถึงเป้าเอาแล้ว
มีเติมวันนี้มีเติม
แต่งามบ่มีไปตึกที่ปากก็บ่ได้
นี่วันนี้มีเติมวันนี้มีเติม
ข้อตัวยังดันตึกอยู่หั่นอันนี้ตึกไปมันยังถืออยู่บาด
โอ้โห
แล้วตัวต้องตัวยังใกล้เด้
ยามอยากได้แล้ว
ข้างเคียงกับปากเนี่ยเออ ดันเอาแล้ว งามบ่มีบ่มีเออยางไว้แต่ฉัน
กินหมดเลย วันนี้กินหมดเลย โอ้โหตะแคงเลยไหมอ่ะ
ผมสอน
อร่อยเหรอ วันนี้ไม่กินเยอะวันเนี้ย
ว่าพญเสนันนี่ดำหน้าดำหน้า
วันนี้ทำไมกินเยอะเกลี้ยงเลยวันเนี้ย ทุกทีไม่เห็นกินเยอะแบบนี้อ่ะ
แย่ตั้งกันเฝ้าไปดำหน้า
หมดเลย <laughs> เกลี้ยงเลยอ่ะดู <laughs> เอาให้หมดเลย ขอบคุณครับก่อนแม่ขอบคุณครับแม่ก่อน
เนี่ยปรากฏ
มานี่เลย
บ่
จังมาขอบคุณครับแม่ก่อน
เศร้าไหม
มานี่ มาขอบคุณครับแม่ก่อนเร็ว มาขอบคุณครับแม่ก่อนเร็วมา มาตรงนี้มา ขอบคุณครับแม่ก่อนมาตรงนี้มาเดิม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อนมา ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ โอ้ยกินอิ่มแล้วขี้เกียจ